สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับกับมานะเติมใจ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค ได้มีมติผ่อนคลายมาตรการให้กับโรงภาพยนตร์ ให้กลับมาเปิดให้บริการได้อีกครั้งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมานี้ครับ วงการภาพยนตร์ก็เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง ด้วยการต้อนรับภาพยนตร์แนวสายลับอย่างเจมส์บอนด์ในภาคที่มีชื่อว่า No Time to Die หรือชื่อในภาษาไทยก็คือ ศูนย์ศูนย์เจ็ด พยัคฆ์ร้ายฝ่าเวลามรณะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับมีตัวละครหลักคือเจมส์บอนด์สายลับชาวอังกฤษที่ทำงานให้กับ เอ็ม ไอ ซิก หรือหน่วยสืบราชการลับของรัฐบาลสหราชอาณาจักรครับ ภายใต้รหัสลับที่มีชื่อว่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือ ดับเบิลโอเซเว่น เจมส์บอนด์ในภาคนี้ครับแสดงนำโดย แดเนียล เครก นักแสดงชาวอังกฤษ ซึ่งในภาคนี้เป็นภาคที่ ห้า และเป็นภาคสุดท้ายของเขาสำหรับบทเจมส์บอนด์ครับ ในภาษาอังกฤษครับใช้ประโยคที่ว่า No time to die is a farewell to Daniel Craig's ดับเบิลโอเซเว่น No time to die is a farewell to Daniel Craig's ดับเบิลโอเซเว่น ซึ่งแปลว่าภาพยนตร์ No Time to Die เป็นการอำลาบทสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ของ Daniel Craig ครับ สิ่งหนึ่งครับที่เป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับภาพยนตร์แนวสายลับเรื่องนี้ก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์ครับ หรือที่ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า soundtrack soundtrack หรืออาจจะเรียกว่าเพลงประจำภาพยนตร์ก็ได้นะครับ ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า theme song theme song ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญครับที่ช่วยขับบุคลิกลักษณะความเป็นเจมส์บอนด์ให้มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นอกจากนี้ครับยังสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกที่แก่นเรื่องในภาพยนตร์ต้องการจะสื่อในแต่ละภาคด้วยเช่นเดียวกันครับ ในภาคนี้ครับเพลงประกอบภาพยนตร์มีชื่อว่า No Time to Die ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับภาคในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ในภาษาอังกฤษครับจะใช้ประโยคที่ว่า No Time to Die is a theme song for the James Bond film. No Time to Die is a theme song for the James Bond film. ซึ่งแปลว่าเพลง No Time to Die เป็นเพลงประจำภาพยนตร์ James Bond ในภาคนี้ครับ สำหรับเพลง No Time to Die นั้นนะครับขับร้องโดยศิลปินสาวชาวอเมริกันที่มีชื่อว่า Billie Eilish ซึ่งเธอเป็นทั้งนักร้องและนักแต่งเพลงครับ โดยเธอได้แต่งเพลงนี้ร่วมกันกับพี่ชายของเธอเอง ซึ่งเป็นนักร้องและนักแต่งเพลงด้วยเช่นเดียวกันครับ ในขณะที่เธอขับร้องและบันทึกเสียงเพลงนี้อยู่นั้นนะครับในปีคศ สองพันยี่สิบ เธอมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับ เลยทำให้ Billie Eilish ครับกลายเป็นศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์เจมส์บอนด์ที่มีอายุน้อยที่สุดนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ นอกจากนี้ครับเพลงนี้ยังได้รับรางวัล Grammy Award for Best Song Written for Visual Media ครั้งที่ หกสิบสาม ด้วยครับ ซึ่งรางวัลนี้ก็คือรางวัล Grammy Award สาขาเพลงประกอบสื่อทัศน์ยอดเยี่ยมครับ ซึ่งในที่นี้รวมถึงเพลงประกอบภาพยนตร์ เพลงประกอบโทรทัศน์ วิดีโอเกมส์ และสื่อทัศน์ประเภทอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งได้รับรางวัลในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองครับ เพลงนี้ครับเป็นเพลงแนวที่เรียกว่า Orchestral Pop Ballad หรือเป็นเพลงป๊อปช้าๆที่พรรณนาความรัก ซึ่งได้รับการเรียบเรียงและบรรเลงดนตรี โดยวงซิมโฟนีออเคสตราครับ ในเพลงนี้ Billie Eilish ได้ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก เจ็บปวดรวดร้าวที่มีต่อคนเคยรัก ที่หลอกลวงเธอมาโดยตลอดครับ จนในวันหนึ่งครับ เธอก็ได้รู้ความจริง แล้วก็ได้เรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า พร้อมกับเก็บอดีตอันขมขื่นของเธอนั้น ไว้เป็นบทเรียนบทหนึ่งในชีวิตต่อไปครับ ซึ่งบทเพลงนี้ครับได้ถ่ายทอดออกมาด้วยภาษาที่เรียบง่าย แต่สละสลวยไปด้วยการใช้โวหารภาพพจน์ ในการพรรณนาความรู้สึกของศิลปิน การใช้โวหารภาพพจน์เพื่อพรรณนาความรู้สึกนะครับ จะช่วยทำให้ผู้ฟังเกิดภาพในใจขึ้นมา แล้วก็ทำให้ผู้ฟังเข้าถึงบทเพลงได้มากยิ่งขึ้นครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะมายกตัวอย่างบทเพลง แล้วก็ความหมาย แล้วก็โวหารภาพพจน์ที่ได้ใช้ในแต่ละท่อนด้วยนะครับ เริ่มจากในท่อนที่หนึ่งหรือว่า verse หนึ่ง กันก่อนเลยนะครับ I should have known I'd leave alone Just goes to show that the blood you bleed is just the blood you owe ในท่อนนี้นะครับ แปลว่า ฉันควรจะรู้ว่า ฉันจะจากมาเพียงลำพัง เพียงเพื่อให้เห็นว่า เลือดที่เธอหลั่งออกมานั้น เป็นเพียงเลือดที่เธอติดค้างเอาไว้ คำว่า blood ซึ่งแปลว่าเลือดนะครับ เป็นการใช้โวหารภาพพจน์ที่เรียกว่าอุปลักษณ์ หรือที่ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า metaphor metaphor นะครับ นั่นก็คือการเปรียบสิ่งหนึ่งว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่งในที่นี้ครับ นักร้องพรรณนาความเจ็บปวดรวดร้าวที่เธอได้รับในขณะนี้ เปรียบเป็นเลือดที่หลั่งออกมา ซึ่งเธอได้ติดค้างใครบางคนเอาไว้ ซึ่งแปลไทยเป็นไทยอีกทีก็คือนะครับ ประโยคนี้จะหมายถึงความเจ็บปวดที่เธอได้รับในขณะนี้ เธอรู้สึกว่าเธอสมควรได้รับแล้วนะครับ ในที่นี้อาจจะบอกเป็นในนะครับว่าเธออาจจะเคยทำให้ใครเจ็บปวดมาก่อน วันนี้เธอก็เลยได้รับความเจ็บปวดนั้น เหมือนเป็นการตอบแทนในสิ่งที่เธอเคยได้ทำกับคนอื่นไว้เช่นเดียวกันนะครับ ในท่อนต่อมานะครับ ประโยคภาษาอังกฤษบอกว่า We were a pair but I saw you there, too much to bear. You were my life, but life is far away from fair. ในท่อนนี้นะครับแปลว่า เราเคยรักกัน แต่ฉันกลับเห็นเธออยู่ตรงนั้น มากมายจนเกินจะทน เธอเคยเป็นชีวิตของฉัน แต่ชีวิตช่างห่างไกลจากความยุติธรรมเหลือเกิน การใช้โวหารอุปลักษณ์นะครับในประโยคที่บอกว่า You were my life, but life is far away from fair ในที่นี้ครับศิลปินเปรียบอดีตคนรักของเธอว่า คนรักของเธอเคยเป็นชีวิตของเธอ แต่กระนั้นชีวิตของเธอกลับไร้ซึ่งความยุติธรรมนะครับ ซึ่งคำว่า fair ในที่นี้อาจจะแปลว่าความยุติธรรม หรือว่าความสวยงามก็ได้นะครับ ในท่อนนี้ครับจะสื่อถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมานั้นว่า มันมีความสำคัญมากๆ ราวกับว่าเป็นชีวิตเลย เธอคือทั้งชีวิตของฉัน แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมานั้น กลับไม่ยุติธรรม กลับไม่สวยสดงดงามเอาเสียเลยนะครับ ในท่อนต่อมานะครับ ประโยคภาษาอังกฤษบอกว่า Was I stupid to love you? Was I reckless to help? Was it obvious to everybody else? ท่อนนี้นะครับแปลว่า ฉันเขลาที่รักเธอใช่ไหม ฉันงมงายเกินเยียวยาใช่ไหม ไม่ว่าใครก็รู้ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ท่อนต่อมานะครับก็จะเป็นท่อนคอรัสหรือที่เรียกว่าท่อนฮุกก็ได้นะครับ ในประโยคภาษาอังกฤษครับบอกว่า That I've fallen for a lie. You were never on my side. Fool me once, fool me twice. Are you death or paradise? Now you never see me cry. There's just no time to die. ท่อนนี้นะครับแปลว่า เป็นท่อนที่ต่อจากประโยคก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าใครก็รู้ใช่ไหม ว่าฉันหลงเชื่อคำหลอกลวง เธอไม่เคยอยู่ข้างฉันเลย โกหกฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอคือยมทูตหรือเทวทูต จากนี้ไปเธอจะไม่เห็นฉันร้องไห้อีก หมดเวลาของความเสียใจแล้วนะครับ ในท่อนที่พูดว่า Are you death or paradise นะครับคำว่า death ถ้าแปลตรงตัวหมายถึงความตายนะครับคำว่า paradise หมายถึงสวรรค์หรือว่าสวงสวรรค์สำหรับในท่อนนี้นะครับ ศิลปินได้รำพึงรำพันว่าอดีตคนรักของเธอนั้น แท้จริงแล้วเธอเป็นความตาย หรือเป็นสวรรค์กันแน่ ในที่นี้ครับเป็นการใช้โวหารอุปลักษณ์ครับ เปรียบความทุกข์ความเจ็บปวดรวดร้าว เป็นความตาย เปรียบความสุขที่เคยมีนั้นเป็นสวรรค์ หรือแปลให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับก็คือ เธอคือยมทูตหรือเทวทูตกันแน่ เธอทำให้ชีวิตของฉันไปสู่ยมโลกหรือสวงสวรรค์กันแน่นะครับ ท่อนนี้ก็คือจะสื่อถึงความรู้สึกสับสน รู้สึกความสงสัยความไม่แน่ใจของศิลปินที่มีต่ออดีตคนรักของเธอนะครับ และสำหรับในท่อนที่เป็นชื่อเพลงนะครับ ในท่อนที่บอกว่า There's just no time to die ถ้าแปลตรงตัวนะครับ จะแปลว่าไม่มีเวลาตาย no time แปลว่าไม่มีเวลา หรือว่าหมดเวลาก็ได้นะครับ to die ก็คือที่จะตาย ซึ่งในที่นี้นะครับ ศิลปินได้เปรียบความเศร้าโศกเสียใจที่มีเป็นความตาย ดุจดังความเจ็บปวดรวดร้าวเจียนตาย แต่ว่าต่อจากนี้ไปครับ เธอจะไม่มีวันร้องไห้ให้กับเรื่องนี้อีกแล้ว และหมดเวลาของความเสียใจแล้วนะครับ มาถึงในท่อนสุดท้ายนะครับของบทเพลง ก็คือท่อน verse สองนะครับ ในท่อนนี้ครับร้องว่า I let it burn You're no longer my concern Faces from my past return Another lesson yet to learn ท่อนนี้ครับแปลว่า ฉันปล่อยให้อดีตมอดไหม้ไป เธอไม่อยู่ในสายตาฉันอีกแล้ว ใบหน้าจากอดีตฉันหวนกลับมา อีกบทเรียนหนึ่งที่จะต้องเรียนรู้ มีการใช้โวหารอุปลักษณ์ครับในท่อนที่ร้องว่า I let it burn ซึ่งในที่นี้ครับเปรียบการปล่อยวางอดีตอันเลวร้าย กับการปล่อยให้อดีตนั้นมอดไหม้มาลายหายไป ในที่นี้ครับศิลปินได้ตัดสินใจที่จะปล่อยวางความเศร้าโศกเสียใจในอดีตที่ผ่านมา แล้วตัดสินใจที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าในชีวิตครับ และมองว่าเรื่องที่ผ่านมานั้นครับเป็นเพียงบทเรียนบทหนึ่งที่จะต้องเรียนรู้เพียงเท่านั้นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับเพลง No Time to Die ศิลปินได้พรรณนาความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจโดยการใช้โวหารภาพพจน์ที่เรียกว่าอุปลักษณ์ ในการเปรียบสิ่งหนึ่งว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งครับเพื่อให้ผู้ฟังเกิดภาพในใจขึ้นมา แต่ว่าเนื่องจากเพลงนี้ครับเป็นเพลงที่ประพันธ์ขึ้นสำหรับภาพยนตร์เจมส์บอนด์โดยเฉพาะนะครับ ฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกที่ถ่ายทอดออกมาผ่านบทเพลงนี้ จึงยังสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครหลักในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตอันขมขื่น หรือความรู้สึกสับสน หรือแม้แต่การทรยศหักหลังครั้งแล้วครั้งเล่าจากคนที่เคยไว้เนื้อเชื่อใจครับ รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษในวันนี้นะครับ ได้หมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ วันนี้ผมมานะเติมใจขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ